เวลาตีสี่ท่านพระครูตื่นนอนตามปกติ แม้ว่ายังไม่หายเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าและอยากนอนต่อ หากก็ต้องฝืนใจ การออกธุดงค์ก็เพื่อต้องการมาขัดเกลา ถ้ามัวเห็นกับความสุขเล็กๆน้อยๆจากการนอนก็จะพลาดโอกาสในการบรรลุธรรม อันควรได้ควรถึง ป่าทั้งป่าเงียบสงัด เพราะพวกสิงสาราสัตว์ยังคงตกอยู่ในห้วงนิทรารมณ์ จวนรุ่งสางนั่นแหละ จึงจะตื่นเพื่อออกหาอาหารตามสัญชาตญาณของมัน สัตว์บางตัว ขณะกำลังหาอาหาร ก็อาจตกเป็นอาหารของสัตว์อื่นได้เหมือนกัน พวกมันมีชีวิตที่ต้องเสี่ยงกับความเป็นความตายตลอดเวลา หาความปลอดภัยไม่ได้ หากไม่ตายด้วยสัตว์อื่น ก็อาจตายด้วยน้ำมือของมนุษย์นอกจากนี้ก็ยังมีภัยธรรมชาติที่จะต้องเผชิญอย่างไม่มีทางหลบเลี่ยง โดยเฉพาะภัยจากไฟป่า ซึ่งฆ่าชีวิตพวกมันไปคราวละมากๆ เดรัจฉานมีกรรมเช่นนี้เองหนอ ตื่นนอนแล้วภิกษุวัยสี่สิบห้าจึงปฏิบัติกรรมฐานด้วยการนั่งภาวนาสองชั่วโมงเต็ม ออกจากกรรมฐานแล้วจึงแผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลไปยังสรรพสัตว์ จากนั้นจึงกู้กลดและเก็บอย่างเรียบร้อย พร้อมที่จะเดินทางต่อไป นกกาเริ่มออกหากิน ท่านเองก็รู้สึกหิว หากก็ยังไม่รู้ว่าจะได้อาหารมาจากที่ใด ครั้นได้ยินเสียงน้ำไหลดังอยู่ใกล้ๆ จึงเดินไปยังทิศที่มาของเสียง ประเดี๋ยวหนึ่งก็พบน้ำตกสายเล็กๆ น้ำใสสะอาดน่าอาบ ท่านวางสัมภาระไว้ตรงโขดหิน แล้วเดินลงไปล้างหน้าล้างตา และสรงน้ำเสร็จสรรพ รู้สึกสดชื่น สบายเนื้อสบายตัว ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ทุเลาเบาบางลง นุ่งห่มผ้าสามผืนอย่างเรียบร้อยแล้ว จึงออกเดินทางเพื่อตามหาอาจารย์ของท่าน เดินไปได้ไม่นานก็พบภิกษุรัตตัญญูนั่งขัดสมาธิอยู่ใต้ต้นไทรใบดกหนา รากย้อยห้อยระย้าลงรายรอบโคนต้น ภิกษุวัยสี่สิบห้าเห็นกลดและบาทของอาจารย์แขวนอยู่ที่กิ่งไทรเหมือนตอนพบท่านที่ขอนแก่นเมื่อยี่สิบปีก่อน จึงวางสัมภาระลงและกราบอาจารย์สามครั้ง หลวงพ่อดำลืมตาทักทายว่า เป็นอย่างไรบ้างหลับสบายดีไหม ตั้งแต่บวชมายี่สิบกว่าปีผมยังไม่เคยหลับสบายเลยครับหลวงพ่อโดยเฉพาะเมื่อคืนนี้แทบจะไม่ได้หลับเลย หลวงพ่อก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่ก็ยังแกล้งถามผม ท่านทำทีเป็นตัดพ้อ แต่เธอก็ผ่านอุปสรรคมาได้ นั่นเพราะหลวงพ่อเดิมกับสมเด็จโตท่านมาช่วยผมต่างหากล่ะครับ ถ้ารอให้หลวงพ่อช่วย ผมคงมอดม้วยมรณาที่ว่าวายแวบเป็นปลาแปบปิ้งไปแล้ว ศิษย์จงใจเล่าทั้งที่รู้ว่าอาจารย์รู้ เธอแน่ใจหรือว่าเราไม่ได้ช่วย แน่ใจครับแน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ที่เราเตือนให้เธอนึกถึงคำสอนของสมเด็จโตน่ะไม่ใช่ช่วยหรอกหรือ ถ้าเราไม่เตือนไว้ก่อนเธอก็เป็นปลาแปบปิ้งอย่างที่ต้องการแน่ ใครว่าผมต้องการเป็นปลาแปบปิ้งล่ะครับ จะไปรู้หรือเห็นพูดบ่อยนักก็นึกว่าต้องการ ภิกษุรัตตัญญูยอมเถียงด้วยท่านไม่เคยเห็นสมณะรูปใดมีอารมณ์ขันแพรวๆเช่นรูปนี้มาก่อน ที่พูดบ่อยๆเพราะกลัวจะเป็นต่างหากล่ะครับ คือไม่ต้องการเป็นแต่กลัวจะเป็น ศิษย์อธิบาย อยู่ที่กรรมนะถ้ากรรมจะต้องเป็นก็ต้องเป็น กลัวหรือไม่กลัวก็ต้องเป็น แต่ถ้าไม่มีกรรมที่จะต้องเป็นก็ไม่เป็น พระพุทธองค์ตรัสว่า กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม จำพระพุทธภาษิตบทนี้ไว้ให้ดีเพราะมีความหมายลึกซึ้งมาก ในวันข้างหน้า เธอจะเป็นบุคคลเดียวในโลกที่เข้าใจเรื่องกรรมได้อย่างซาบซึ้งที่สุด ทั้งซาบซึ้ง และซาบซึ้งเชียวละ เธอจะทำให้ชาวโลกหันมานับถือพระพุทธศาสนาเพราะเขาศรัทธาปสาทะในตัวเธอ แล้วผมจะช่วยเขาได้ไหมครับ ผมอยากช่วยคนให้พ้นทุกข์ ช่วยได้แน่ แต่เธอต้องช่วยตัวเองให้พ้นทุกข์ได้เสียก่อน แล้วจึงช่วยคนอื่น อย่าลืมว่าประโยชน์ตนต้องมาก่อนประโยชน์ท่าน ถ้าประโยชน์ตนยังเข้าไม่ถึง แล้วจะไปเข้าถึงประโยชน์ท่านได้อย่างไร ขอให้นึกถึงพุทธจริยาที่ทรงประพฤติปฏิบัติดังปรากฏในพุทธคุณสอง ซึ่งได้แก่ อัตตหิตะสมบัติกับปรหิตะปฏิบัติ พระพุทธองค์ทรงถึงพร้อมแห่งประโยชน์ตนก่อน ทรงเข้าถึงพุทธภาวะ คือความเป็นพระพุทธเจ้า และความเป็นอัตนาถะ คือพึ่งตนเองได้ เมื่อทรงถึงพร้อมแห่งประโยชน์ตนที่เรียกว่าอัตตหิตะสมบัติแล้ว จึงทรงปฏิบัติเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น ที่เรียกว่าปรหิตะปฏิบัติ ทรงบำเพ็ญพุทธกิจคือหน้าที่ของพระพุทธเจ้า และทรงถึงความเป็นโลกนาถ คือเป็นที่พึ่งของชาวโลกได้ พุทธคุณข้อแรกคือ อัตตหิตะสมบัตินั้น มุ่งเอาพระปัญญาคุณเป็นหลัก ส่วนพุทธคุณข้อที่สอง คือปรหิตะปฏิบัติ มุ่งเอาพระกรุณาคุณเป็นหลัก ถ้าผมจะเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆ คือ เราต้องว่ายน้ำให้เป็นเสียก่อน จึงจะสามารถช่วยคนตกน้ำได้ ใช่ไหมครับ ถูกแล้ว แต่การช่วยของพระพุทธองค์ก็ไม่ได้หมายความว่า พระองค์ทรงอุ้มเขาขึ้นมาหรอกนะ เพราะพระพุทธศาสนามีหลักคำสอนเรื่องความเพียร ตัวเองต้องช่วยตัวเอง จึงจะพ้นทุกข์ ภาษาบาลีว่าอย่างไรนะ อาจารย์ทดสอบความรู้ศิษย์ วิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร และอัตตาหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสิยา ตนแลเป็นที่พึ่งของตน ใครไหนเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ครับ ศิษย์ตอบชัดเจน ถูกแล้วคำสอนของพระพุทธองค์เป็นธรรมชาติ เพราะธรรมะก็คือธรรมชาติ พระพุทธเจ้าทรงค้นพบธรรม ทรงเข้าถึงธรรม แล้วจึงทรงนำมาสั่งสอนเวไนยบุคคล ทรงเน้นเรื่องความเพียรพยายามมาก ดังมีพระพุทธวจนะว่า ตุมเหหิ กัจจัง อาตัปปัง อักขาตาโร ตถาคตา ความเพียรพยายามเธอทั้งหลายต้องทำเอาเอง เราตถาคตเจ้าเป็นเพียงผู้ชี้ทางเท่านั้น เพราะฉะนั้นการที่เธอกล่าวหาว่าเราไม่ช่วยนั้น เราขอแก้ข้อกล่าวหาว่าเราช่วยแล้ว แต่ช่วยในขอบเขตที่พระพุทธองค์ทรงสอน ท่านวกกลับมาพูดเรื่องเดิม ถ้าเช่นนั้นผมขอถอนคำพูดครับ และถ้าผมจะสอนลูกศิษย์ลูกหาต่อไปในอนาคต ผมก็จะยึดแนวทางของหลวงพ่อครับ คือจะสอนให้พวกเขาช่วยตัวเอง พึ่งตัวเอง เราก็ยึดตามแนวทางที่พระพุทธองค์ทรงสอน ไม่ใช่แนวทางของเรา อย่างที่เธอเข้าใจหรอกนะ เอาเป็นว่าทั้งเธอและเราต่างก็เป็นศิษย์พระตถาคตเจ้า และดำเนินรอยตามพระองค์ท่าน ครับหลวงพ่อ ผมจะจดจำไว้เพื่อนำไปประพฤติปฏิบัติ ถึงอย่างไร ผมก็เป็นหนี้บุญคุณหลวงพ่อที่ได้เมตตารับผมเป็นศิษย์ และช่วยทำให้ผมเข้าใจพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น พูดจบจึงก้มลงกราบอาจารย์สามครั้งอย่างสำนึกในบุญคุณ เป็นบุญของเธอเองต่างหาก เธอเป็นคนมีปัญญา สามารถเข้าใจสิ่งทั้งหลายตามที่มันเป็นจริง มิใช่เข้าใจตามตัณหาอุปทานของตน บุคคลเช่นเธอ นับวันก็จะหายากเข้าไปทุกวัน ล้านคนจะมีสักหนึ่งคนก็ทั้งยาก หลวงพ่ออย่าชมผมเลยครับ ผมเขิน ภิกษุวัยสี่สิบห้ารู้สึกเขินดังวาจา เอาเถอะ ตอนนี้เธอรู้สึกเขิน แต่อีกไม่นาน จิตของเธอก็จะอยู่เหนือคำติคำชม อยู่เหนือโลกธรรมทั้งแปด ถ้อยคำของภิกษุรัตตัญญูได้ยังความปิติยินดีให้บังเกิดแก่สมภารวัดป่ามะม่วง อย่างสุดจะพรรณนา เพราะนั่นเท่ากับท่านสามารถจะบรรลุธรรมขั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนาได้ ด้วยว่าจิตที่อยู่เหนือโลกธรรมทั้งแปดจะต้องเป็นจิตของพระอรหันต์เท่านั้น แต่ถึงจิตจะปิติยินดีหากท้องก็ยังรู้สึกหิว ท่านมองไปยังบาตรซึ่งแขวนอยู่ที่กิ่งไทรถามหลวงพ่อดำว่า หลวงพ่อฉันเช้าหรือยังครับ เธอหิวแล้วใช่ไหม หลวงพ่อดำไม่ตอบแต่ถามกลับ ก็หิวเหมือนกันครับ ตอบตามตรง แสดงว่าตอนนี้เธอหายกลัวแล้ว ครับ พอหายกลัวความหิวก็ตามมารังควาน แล้วเธอว่าอย่างไหนร้ายกาจกว่าความหิวหรือความกลัว ผมว่าร้ายพอๆกันนั่นแหละครับ ถ้าให้เลือกเธอจะเลือกอย่างไหน ผมขอสละสิทธิ์ทั้งสองอย่างหลวงพ่อฉันเช้าหรือยังครับ ศิษย์ถามอีก อดีตผู้ใหญ่บ้านเคยเล่าให้ท่านฟังเมื่อยี่สิบปีก่อนว่า หลวงพ่อในป่าท่านไม่ออกบิณฑบาต เพียงแต่ท่านแขวนบาตรไว้ที่กิ่งไทรพอถึงเวลาท่านก็ปลดมันลงมาและฉันอาหารที่อยู่ในนั้นเสร็จแล้วจึงล้างบาตรแขวนไว้ดังเดิม ท่านพระครูเชื่อในสิ่งที่อดีตผู้ใหญ่บ้านเล่ากระนั้นก็อยากดูให้เห็นกับตา และหากโชคดี อาจารย์ของท่านอาจจะเมตตาแบ่งสรรปันส่วนให้ลิ้มลองอาหารทิพย์บ้าง ท่านแน่ใจว่าอาหารในบาตรต้องเป็นอาหารทิพย์อาจารย์ล่วงรู้ความคิดของศิษย์จึงพูดขึ้นว่า เรื่องที่เธอกำลังคิดน่ะเป็นไปไม่ได้หรอก ทำไมจึงเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะบุญกุศลเป็นเรื่องเฉพาะตัวเราก็อยากแบ่งพัดให้เธอฉัน แต่ก็ทำไม่ได้เพราะพัดที่อยู่ในบาตรนั้น เจ้าของเขาเจาะจงถวายเราคนเดียว แต่อย่าเพิ่งหมดกำลังใจ อีกไม่นานเธอก็จะทำได้อย่างเรา หมายความว่าอีกหน่อยผมแขวนบาตรไว้ก็จะมีอาหารทิพย์มาให้ฉันอย่างนั้นหรือครับ ถูกแล้ว และก็จะมีคนเอาอย่างเธอคือจะมีนักบวชพวกหนึ่งที่สักแต่ว่าโกนหัวห่มผ้าเหลืองแต่ไม่อบรมกายไม่อบรมจิต พอเขาเห็นเธอทำได้เขาก็จะทำบ้างโดยใช้วิธีเล่นกลหลอกให้คนเชื่อแท้จริงเขาทำไม่ได้ แบบนี้ก็บาปแย่สิครับ แล้วพวกเขาไม่กลัวบาปกลัวกรรมหรือครับ เพราะเขาไม่กลัวนะสิจึงทำ ถ้ากลัวจะทำหรือ แต่เธอไม่ต้องวิตก ใครทำอย่างไรก็ต้องได้อย่างนั้น เขาหนีกรรมไปไม่ได้เลย เอาละ เรารู้ว่าเธอกำลังหิว ไปหาอะไรฉันรองท้องเถอะ เดินลงเนินแห่งนี้ไปสิบวา เธอจะพบ เสร็จแล้วค่อยมาคุยกันต่อ แล้วหลวงพ่อฉันหรือยังครับ เธอถามแบบนี้มาสามครั้งแล้วนะ ก็หลวงพ่อยังไม่ได้ตอบผมสักครั้งเดียว ถ้าไม่ตอบผมจะถามเป็นครั้งที่สี่ ห้า หก หลวงพ่อฉันหรือยังครับ แม้หิวก็ยังมีแก่ใจยั่วเย้า ใกล้เที่ยงเราจึงจะฉัน เอาล่ะ เธอไปจัดการทำธุระของเธอได้แล้ว คำว่าทำธุระที่หลวงพ่อดำใช้ ทำให้ท่านพระครูนึกไปถึงเรื่องการขับถ่าย จริงสิ ท่านไม่ได้ถ่ายหนักถ่ายเบามาสองวันแล้ว แต่ก็ไม่รู้สึกปวดแต่อย่างใด เป็นไปได้ว่าขณะที่ท่านเดินโดยไม่ได้หยุดพักนั้น น้ำในร่างกายจึงออกมาเป็นเหงื่อแทน และการที่ท่านไม่ได้ฉันภัตตาหาร จึงไม่มีกากอาหารตกค้างให้ต้องขับออกมา ด้วยเหตุนี้จึงไม่ปวดหนักปวดเบาตลอดสองคืนกับหนึ่งวัน จริงดังที่อาจารย์ท่านบอก เมื่อท่านเดินลงมาได้ประมาณสิบวา ก็พบไม้พุ่มเตี้ยๆกอหนึ่ง มีผลสีแดงสดอยู่ผลเดียว ท่านแน่ใจว่านั่นคือพัด จึงเดินเข้าไปใกล้ แล้วเอื้อมมือออกไปปลิดผลไม้นั้นมาถือไว้ นึกแปลกใจว่าทำไมทั้งต้นจึงมีแค่ผลเดียว เป็นผลไม้ที่ท่านไม่เคยพบเห็นมาก่อน ผิวเรียบสวย คล้ายมะเขือเทศ ขนาดเท่าผลมะตูม อย่างไรก็ตาม ท่านต้องตรวจสอบด้วยเห็นหนอเสียก่อน ว่าฉันเข้าไปแล้ว จะเป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายหรือไม่ เห็นหนอรายงานว่า ผลไม้ในมือท่านเป็นสิ่งที่เทพยดาเนรมิตขึ้น เพื่อให้ท่านได้ปฏิบัติธุดงควัตรได้อย่างคล่องตัว จึงจัดการหาที่นั่ง แล้วฉันเพื่อระงับทุกขเวทนา อันเกิดจากความหิวที่กำลังคุกคามท่านอยู่ กลิ่นและรสอันหอมหวานของมันทำให้ท่านต้องกำหนดรสหนอ ฉันเสร็จท่านเดินกลับไปยังต้นไทรหากก็ไม่พบอาจารย์นั่งอยู่เหมือนเมื่อสักครู่ บาตรและกรดซึ่งแขวนอยู่ที่กิ่งไทรก็อันตรธานไปด้วย ครั้นเดินเข้าไปใกล้ก็พบข้อความสั้นๆ เขียนไว้ที่โขดหิน เดินจงกรมสามชั่วโมง นั่งสามชั่วโมง แล้วเราจะมาสอบอารมณ์ให้ อ่านจบท่านเหลียวมองไปรอบๆเผื่อว่าจะพบอาจารย์ หากก็ไม่มีวี่แววว่าหลวงพ่อดำจะอยู่บริเวณนั้น ครั้นจะอ่านข้อความที่โขดหินอีกครั้งก็ไม่ปรากฏว่ามีตัวอักษรเหลืออยู่แม้ตัวเดียว ภิกษุวัยสี่สิบห้าจึงตกลงใจว่าจะทำตามที่อาจารย์สั่งเพราะนั่นคงเป็นวิธีที่ดีที่สุด